สวัสดีครับผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระเครื่อง มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องนี้นี่ผมได้ยินได้ฟังมาจากคุณเอดำเนินหรือมีชื่อจริงว่าคุณณรงค์แสงอากาศนะครับผมกับคุณณรงค์เนี่ยเจอกันในชมรมพระเครื่องหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมจังหวัดราชบุรีเราก็เป็นคอเดียวกันสะสมพระเครื่องหลวงปู่หนูด้วยกันนะฮะ แล้วก็มีเรื่องให้คุยกันอยู่เรื่อยๆมีอยู่วันหนึ่งผมเกิดตั้งคำถามกับคุณณรงค์ว่าคุณณรงค์ คุณณรงค์มีพระเครื่องของเกจิองค์ไหนบ้างที่แนะนำให้ผมเก็บ เอาแบบราคาไม่แพงแล้วศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นอย่างเงี้ยครับสไตล์แบบหลวงปู่หนูอย่างเงี้ย คุณณรงค์มีแนะนำครับ บอกว่าพี่โบเนี่ยเพิ่งมีประสบการณ์สามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยพี่โบรีบไปเก็บเลยพระของท่านเนี่ยท่านตั้งใจทำปลุกเสกดีทุกรุ่นและหลายรุ่นราคาก็ยังไม่แพงครับท่านก็คือหลวงพ่อสายวัดหนองสองห้อง แห่งอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนี่แหละครับหลายท่านที่เข้ามาฟังก็ต้องทราบนะครับว่าอาชีพทหารตำรวจนี่มีความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมากที่สุดกว่าทุกๆอาชีพ เพราะว่าอาชีพเหล่านี้วิ่งหาลูกปืนก่อนใครเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยถ้าติดตามฟังมานานมันจะมีช่วงที่พีคมากทหารถูกลอบทำร้ายไม่เว้นแต่ละวัน ช่วงที่เกิดเหตุก็คือช่วงนั้นล่ะครับ การสับเปลี่ยนกำลังของทหารไปประจำที่สามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยจะมีการสับเปลี่ยนกำลังกันทุกๆครึ่งปีหรือหนึ่งปี ปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งผู้รับราชการทหารที่เป็นคนแถววัด ของหลวงพ่อสายก็ได้โดนคิวต้องลงสามจังหวัดชายแดนใต้ไปด้วยเมื่อต้องลงสามจังหวัดชายแดนใต้แน่นอนว่าพระที่ติดคอชายหนุ่มคนนั้นลงไปก็คือหลวงพ่อสายวัดหนองสองห้องนี่แหละครับจากประวัติเรื่องนี้เราไม่รู้รายละเอียดว่าเป็นพระรุ่นไหนของหลวงพ่อสายเพราะผมไม่ได้เล่าเรื่องขึ้นมาเพื่อปั่นราคาพระเครื่องนะครับแต่ว่าอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ที่ได้ยินได้ฟังมา ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเฉยๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้รุ่นก็ไม่เป็นไรเหตุเกิดเมื่อตอนทหารเนี่ยกำลังนั่งพักผ่อนกันอยู่ที่ม้าหินอ่อน แห่งหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นบริเวณค่ายทหารหรือว่าเป็นบริเวณที่ลาดตระเวน ทหารที่พักกันอยู่ก็มีอยู่หลายคนครับเมื่อมีทหารจับกลุ่มอยู่เป็นกลุ่มๆ ก็เป็นเป้าหมายในการลอบโจมตีหรือว่าลอบยิงของผู้ก่อการร้ายผู้ก่อการร้ายก็อาศัยจังหวะที่ทหารเผลอนี่แหละครับซันโวอาวุธสงคราม ใส่ไม่ยั้ง ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ที่เป็นหินอ่อน กระจุยกระจายตามแรงอัดของอาวุธสงครามที่ยิงเข้ามา หลังจากที่ยิงเสร็จตามสไตล์ครับ หนีจากไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งให้ทหารที่โดนยิงได้รับบาดเจ็บ เอากันตรงๆ ทหารที่ไปรบชายแดนใต้ก็แขวนพระกันอยู่ทั้งนั้นล่ะครับ หลายหลวงพ่อ แต่ปรากฏว่ามีอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น ที่โดนคมกระสุนแล้วคมกระสุนไม่สามารถทำร้ายทำลายร่างกายได้ เท่านั้นเองเรื่องก็ดังไปไกลทั้งค่ายหรือทั้งหน่วย เดชบุญว่าเพื่อนๆได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ หลังจากตั้งหลักกันได้ทหารหน่วยนั้น ก็กลับมาที่วัดหนองสองห้องของหลวงพ่อสาย วัตถุประสงค์ก็คือขึ้นมาเพื่อเก็บวัตถุมงคลทุกรุ่นของหลวงพ่อนำไปเลี่ยมขึ้นคอ แขวนกันทั้งหน่วยไปเลย ซึ่งว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละครับ ว่าทหารไม่ได้มารอบเดียว มา สองถึงสาม รอบ และเก็บเหรียญของคนใกล้วัดของหลวงปู่ไป เป็นจำนวนมากพอสมควรเชียว วัตถุมงคลของหลวงปู่นี้ยังมีหลายรุ่นที่ราคายังไม่แพงเลยนะครับ หลังจากที่ผมรู้เรื่องนี้จากคุณเอดำเนิน ผมก็ไม่รอช้าครับท่านผู้ฟัง ผมก็รีบจัดการเช่าวัตถุมงคลของหลวงปู่เก็บไว้หลายเหรียญเลย รุ่นที่ผมมีแน่ๆก็คือเหรียญโล่ หรือว่าเหรียญอาร์มเนี่ยแหละครับ รุ่นอายุครบ แปดสิบเอ็ด พรรษานี้ผมก็มี น่าจะมีอยู่ประมาณสักสองเหรียญด้วยนะ รุ่นนี้ หลังจากที่ผมเก็บได้จนหนำใจแล้วก็มีอยู่ปีหนึ่งก็คือปีที่แล้วเนี่ยแหละครับ ผมก็เริ่มทำ YouTube ขึ้นมา หลังจากทำ YouTube ได้มาสักพัก ผมก็ได้นึกถึงเรื่องที่คุณเอดำเนินได้เล่าให้ผมฟัง จึงนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วย เพื่อที่จะให้ทุกท่านไม่พลาดพระดีราคาถูกครับ ผมเน้นเก็บพระที่มีประสบการณ์เท่านั้น รับรองได้ว่าถ้าท่านตามฟังไปเรื่อยๆ ท่านจะรู้เลยว่าพระที่มีประสบการณ์แท้ที่จริงแล้วหลายหลวงพ่อ ราคายังไม่ถึงหลักร้อยบาทเลยครับ ต่อหนึ่งเหรียญนะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน และขอจบคลิปนี้ด้วยรูปของหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนจังหวัดนนทบุรีครับ ท่านคือศิษย์เอกของหลวงพ่อสายวัดหนองสองห้อง ไม่ต้องเล่าแล้วนะครับว่าท่านโด่งดังเรื่องอะไร ผมเคยไปกราบนมัสการท่านแบบถึงเนื้อถึงตัวมาแล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ตั้งใจว่าผมจะต้องไปกราบหลวงพ่อสายที่วัดหนองสองห้องให้ได้เหมือนกัน วันนี้ผมก็ขอจบเรื่องนี้และขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ